พ่อมึงก็ตายเหี้ยพ่อมึงก็ตายพ่อมึงก็ตายมึงอะลูกกะหรี่พ่อมึงตายแหละไอ้เหี้ย มาเพื่อนมาก่อนมาเพื่อนมาก่อนดิมาเพื่อนมาก่อนตายมาเพื่อนมาก่อน ดิมาเพื่อนมามาเพื่อนมาก่อนกลับไปมาเพื่อนมากลับไปเพื่อนมาตาย
เป็นคน จำเป็นต้องอดทนกันไปอีกสักแค่ไหนจะกี่คน
กลับ
มันก็เอาแต่รุมแต่ยำทำกันจนช้ำปางตายทำได้ไม่ได้ดิกันหนักหนา ทำไมยังเหยียบซ้ำคอยทำร้าย รังแกกันอย่างนั้นสนุกนัก มันก็จะอดทนคนพันนี้ จะเอากันให้ตายตรงนี้หรือยังไงเอาเข้าไปช่างโหดร้ายเหลือเกินมาเข้ามาถ้าคิดว่าแน่ก็เชิญ เอาอีกครั้งเอาอีกทีเอาให้ตาย ก็ลองดู มีปัญญาก็เอาเลยเชิญเลยจะสักแค่ไหนเกิดเป็นคน มีทางเดียวก็คือต้องชนมันไปจนถึงที่หมายทำได้ไม่ได้ดิกันหนักหนา
ได้ได้อยู่พี่เต้ มึงยังกากเลยมาปิดกูจะปิดไม่ได้เหี้ยควายควาย
ทำไมยังเหยียบซ้ำคอยทำร้าย รังแกกันอย่างนั้นสนุกนัก มันก็จะอดทนคนพันนี้ จะเอากันให้ตายตรงนี้หรือยังไงเอาเข้าไปช่างโหดร้ายเหลือเกินมาเข้ามาถ้าคิดว่าแน่ก็เชิญ เจ็บอีกครั้งย้ำอีกทีจะเอากันให้ตายตรงนี้หรือยังไงเอาเข้าไปช่างโหดร้ายเหลือเกินมาเข้ามาถ้าคิดว่าแน่ก็เชิญ
ไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยพ่อมึงตายไอ้เหี้ยตายไอ้เหี้ยควายพ่อมึงตายไอ้เหี้ยควายมึงมาไปไอ้เหี้ยควายพ่อมึงตายไอ้เด็กเหี้ยพ่อมึงตายไอ้พ่อมาดิมึงสู้ไม่ได้แล้วมึงก็ด่าพ่อดิแก๊งเหี้ยเนี่ยควาย
เอา
ควายตายเหี้ยควายเหี้ยกากจะเป็นออทิสติกเหมือนพ่อมึงไงเหี้ยควายไอ้เหี้ยลูกกะหรี่ไอ้เหี้ยชั้นต่ำแม่ขี่โบควายทำเหี้ยอะไรเหี้ยควายไอ้เหี้ยกากฮะไอ้เด็กตาย ดอกที่ปี แม่มึงก็ตายแม่มึงก็ตายเสียงตายน้ำควายไอ้ควาย
ถ้าคิดว่ามันง่ายก็เอาดิ ถ้าคิดว่ามึงแน่ก็มาดิ
ทำตัวมึงจะเกิดไอ้ทำไอ้หัวฝามึงเกิดไอ้หัวฝามึงเกิดไอ้หัวฝาตัวฟรีเลยไอ้หัวฝาตัวฟรีเลยตายไอ้เหี้ย
ยังไงเอาเข้าไปช่างโหดร้ายเหลือเกินมา เข้ามาถ้าคิดว่าแน่ก็เชิญ เหยียบอีกครั้งย้ำอีกทีจะเอากัน
ไอ้เหี้ยบ้า
ตรงนี้หรือยัง
เอาตายเอา ไอ้เหี้ยแก่ขนาดนี้มานั่งเล่นเกมคุยบ้า
เข้ามาถ้าคิดว่ามึงแน่จริง
เอ้าไอ้เหี้ยนี่โลกไอ้ควายไอ้เหี้ยลูก